เข้าสู่ ตัวเปลี่ยนเดินตรงแล้วนะครับ ขอความร่วมมือนะครับผม หน้าไปถ่ายรูป ถ่ายรูปเลยครับ เย็น
เอาอย่างนี้
มาหมี
งั้น กัน
อุ้ยตาย
มามีครับ ถ้ามามีทำยอดขึ้นเร็วกว่าสายลับคนเนี่ย เดี๋ยวพวกเราเสื้อข้างนอกแล้วก็ลงไปในน้ำเลย
พวกเราจะลงไปว่ายน้ำโชว์มาหมีเลย
โอเคไหม
เริ่มมาดูกันว่ามีสินค้าอะไรบ้างสินค้าแบรนด์แรกค่ะจากภูตะวันค่ะ ภูตะวันนะคะนี่เป็นฝีมือของช่างไทยจริงๆนะคะนี่แพคเกจจิ้งสวยมากๆเรามี2กลิ่นนะคะมีกลิ่นคาโมไมล์นี่นะคะอันนี้เป็นกลิ่น charcoal มาจากถ่านไม้ไผ่นะคะอันนี้มาจากถ่านไม้ไผ่และนี่เป็นกลิ่นคาโมไมล์เป็นสีฟ้าจะบอกว่าใครที่
ใช่เขาสั่งมา
กำลังให้แบบผิวอยากดูแลผิวนะคะก็สามารถใช้ได้เลยนี่คือแบรนด์ภูตะวันค่ะมาด้วยมูลค่านะคะ120 บาทเองค่ะท่านผู้ชม นี่ต่อมานะคะพออาบน้ำเสร็จแล้วเราจะมาดูแลความชุ่มชื้นนะคะนี่คือแบรนด์ไอไทยค่ะแบรนด์ไอไทยนะคะมาจากเภสัชกรไทยจะบอกว่าหอมมากๆเดี๋ยวพี่เปิดให้ดมลองดมกันดูสักนิดนึงดมกันนิดนึงมานี่เดี๋ยวพี่เปิดให้ไม่ต้องถือก็ได้เดี๋ยวพี่ดมให้นี่
ครับ
กลิ่นเป็นไง
กลิ่นมะพร้าว
ขอดมบ้างสิขอดมบ้างสิ
ไหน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 ครับ อ่ะ
แป๊บนึงนะ
ระหว่างดม
แป๊บนึงนะ
พ่อดูแลตัวเองก่อนพ่อ
มาหมี สู้จิตมาหมี
ลูกหนูกำลังแปลงร่าง
ดมนิดนึงดมนิดนึง
ลองดมนิดนึง
กินดีไหม
กลิ่นหวานๆอ่อนๆ
ครับ
จะบอกว่าแบรนด์นี้มาจากเภสัชกรไทย ingredient ต่างๆสรรพคุณต่างๆ
Local
จริงๆแล้วก็คือแบบว่าผลิตมาเพื่อคนไทยจริงๆนะคะนี่ก็อยู่ในไอคอนคราฟเหมือนกันนะคะจากแบรนด์ไอไทยค่ะ
ครับผม อ่า
มูลค่าจะบอกว่าไอไทยนะคะมูลค่านะคะ290 บา
โอ้โหราคาดีมากนะ
ท ดีไหมเพื่อคนไทยจริงๆต่อมาเป็น
มากนะ
perfume ของคนไทยค่ะ
โอ้ยโอ้ย
อันนี้หอมหอม
อยากลองฉีดอ่ะ
เดี๋ยวแบบว่าช่วงแบบครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเดี๋ยวพี่เปิดให้
โอเค
ทีมงานเดี๋ยวหลังจากนี้เปิดให้น้องด้วยนะน้องอยากดมแล้วล่ะนะ
แต่เอาจริงตอนเนี้ยตัวเขาก็หอมอยู่แล้วเนี่ย
เออ
หอมยังไงหอมยังไง
วายไม่ดมบ้างดิ
เดี๋ยวนี้มาไวขิงนะเราอ่ะ
เฮ้ย นอกจากขิงกันเรื่องแบบว่ายอดออเดอร์แล้วเราขิงกันเรื่องแบบว่าคู่ด้วยเหรอ
แน่นอน
แล้ว
แน่นอนก็เหมือนคุณที่ยังไม่มีคู่ หรือว่าจะหันไปทางขวา
เธอแรงเกิน
คีโนโมโตะ
เธออย่ามาแรงเธออย่ามาแรงกับฉันจะบอกว่านี่นะคะเป็นกลิ่นดีๆนะคะจากไทยบัตเตอร์ไฟค่ะวันนี้นะคะเรานำเสนอกลิ่นนี้นะคะไม้กฤษณากำยานค่ะซึ่งกลิ่นนี้นะคะก็จะช่วยให้แบบว่าคุณนะคะแบบว่าส่งเสริมภาพลักษณ์ของตัวเองคือน้ำหอมมันเป็นตัวจบแบบว่าบุคลิกภาพคุณแต่งตัวดีแล้วน้ำหอมมันจะเป็นตัวแบบดึงเอกลักษณ์ของคุณขึ้นมาได้
เขาเรียกว่าดึงแบบ power in yourself
อย่า สนับสนุน